SUPER CHART อันดับที่ 10
บ่ว่าสิเป็นจั่งใดใจนั้นก็มีแต่เธอ
3 นาทีเกษมคมสัน
อยากให้ฮู้เสมอบ่มีวันเปลี่ยนไป
3 นาที
ก่อนนอนสัก 3 นาที
เพลงใหม่ล่าสุดของศิลปินหนุ่มเสียงคุณภาพเกษมคม้สัน
ซอยฟังเพลงนี สิได้
ที่ถึงแม้จะเป็นการเปลี่ยนการร้องใหม่แต่ความเป็นมืออาชีพก็ไม่เคยทำให้ผิดหวังค่ะ
บอก ส่งถึงสาวก ทม คนที่คือต่อบ่เสื่อมคลาย
หลังจากปล่อยเพลงนี้ไปได้ไม่นานกระแสตอบรับก็ดีมากๆโดยเฉพาะจากแฟนเพลงคลื่น 90 ลูกทุ่งรักไทย
คึดฮอดเจ้าอยู่เด้ คึดฮอดเด้ คึดฮอดหลาย
ที่ทำให้เพลง 3 นาทีของเกษมคมสัน
แม้เฮาสิอยู่ห่างไกลแต่ใจบ่
ติดชาร์ต 10 อันดับเพลงดัง 90 ลูกทุ่งรักไทยไปเป็นที่เรียบร้อยแล้วค่ะ
ห่าง
สวัสดีครับ ผมเกษมคมสันครับ รู้สึกดีใจปลื้มใจแล้วก็มีกำลังใจเป็นอย่างยิ่งนะครับ ที่เพลง 3 นาที ติดชาร์ตที่คลื่น 90 ลูกทุ่งรักไทยนะครับ ก็ต้องขอกราบขอบพระคุณไปยังทีมงานผู้บริหารพี่ๆดีเจทุกท่านรวมไปถึงมิตรรักแฟนเพลงนะครับ ที่ ขอฟังเพลงนี้กันเข้ามานะครับ ฝากด้วยนะครับ งานเพลงซิงเกิลใหม่ล่าสุดของผม 3 นาที สามารถติดตามได้นะครับทาง
ก่อนนอนสัก 3 นาที
ช่อง YouTube
ซอยฟังเพลงนี
จิรวัฒน์แฟมิลี่นะครับ
้สิได้
หรือว่าจะขอกันเข้ามาทางคลื่น 90 ลูกทุ่งรักไทยนี่ก็ได้นะครับขอกันเยอะๆ
บอก ส่งถึงสาวก ทม คนที่คือต่อบ่เสื่อมคลาย
กดไลค์กด Subscribe กดติดตาม กดแชร์ให้ด้วยนะครับขอบพระคุณครับ
ฮอดเจ้าอยู่เด้ คือฮอดเด้ เมื่อยามฟ้าแลงลงมาใจก็ห่วงหาถึงแต่หน้าเจ้า อยากถามได้ยังกินข้าวว่าจังใดผู้สาวคนไกล คึดฮอดเจ้าอยู่เด้ คึดฮอดเด้ คึดฮอดหลายแม้เฮาสิอยู่ห่างไกลแต่ใจบ่ ห่าง บ่ว่าสิเป็นจังใดใจนั้นก็มีแต่เธออยากให้ฮู้เสมอบ่มีวันเปลี่ยนไป มีแต่สิฮักรักทักคือทอดหลายทั้งเบิดหัวใจ อ้ายมีแต่เจ้าผู้เดียว ก่อนนอนสัก3 นาทีซอยฟังเพลงนี้สิได้บอก ส่งถึงสาวกทม คนที่คือต่อบ่เสื่อมคลายคึดฮอดเจ้าอยู่เด้ คึดฮอดเด้ คึดฮอดหลายแม้เฮาสิอยู่ห่างไกลแต่ใจบ่ห่าง บ่ว่าสิเป็นจังใดใจนั้นก็มีแต่เธออยากให้ฮู้เสมอบ่มีวันเปลี่ยนไป มีแต่สิฮักและก็คือฮอดหลายทั้งเบิดหัวใจ อ้ายมีแต่เจ้าผู้เดียว ก่อนนอนสัก3 นาทีซอยฟังเพลงนี้สิได้บ่ ส่งถึงสาวกทม คนที่คือต่อบ่เสื่อมคลายคึดฮอดเจ้าอยู่เด้ คึดฮอดเด้ คึดฮอดหลายแม้เฮาสิอยู่ห่างไกลแต่ใจบ่ ห่าง บ่ว่าสิเป็นจังใดใจนั้นก็มีแต่เธออยากให้ฮู้เสมอบ่มีวันเปลี่ยนไป มีแต่สิฮักและก็คือฮอดหลายทั้งเบิดหัวใจ อ้ายมีแต่เจ้าผู้เดียว บ่ว่าสิเป็นจังใดใจนั้นก็มีแต่เธออยากให้ฮู้เสมอบ่มีวันเปลี่ยนไป มีแต่สิฮักและก็คือฮอดหลายทั้งเบิดหัวใจ อ้ายมีแต่เจ้าผู้เดียว สิฮักแต่เจ้าผู้เดียว
ติดตามความเคลื่อนไหวอันดับเพลงได้ที่ FM 90 ลูกทุ่งรักไทย